เป็นการสรุปกิจกรรมที่ทำมาทั้ง 2 วันนะครับ นี่เป็นวันที่ 3 อันนี้จะเป็นนักเรียนสรุปนะครับ ประเด็นที่ได้เรียนรู้มาใน 2 วันนะครับ เป็นการถอดบทเรียนวาดภาพระบายสีนะครับ อันนี้ก็ขมักเขม้นกัน มีเพลงเพราะๆนะครับ
สวัสดีค่ะยศน้องพิเศษห้องเรียนพิเศษ SME นะคะวันนี้เรามาซับใต้วันนี้เป็นวันกลับนะคะ เราได้กลับสู่โลกความเป็นจริงแล้วค่ะเย้
เป็นงานมากเลยครับ
สวยไหมคะ
สวยค่ะ ท่านผู้ชมตอนนี้ยังไม่ตื่นนะครับโอ้ไม่ขออภัยครับ <laughs> ยังไม่มี ไปดูย้อนหลังนะ เมื่อวานนี้เต้นกันกระจายเลยพวกนี้ <laughs> จนเมื่อวานกิจกรรมดาวอังคารนะครับเด็กๆออกแบบ ติดตามได้ที่ช่องนี้นะครับ มีหลายอย่างเลยนะครับ ต้นไม้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากธรรมชาติใช่ไหมครับเอาอธิบายภาพหน่อยอธิบายหน่อย
ต้นไม้ค่ะต้นไม้ที่รากมันขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นหินค่ะมันไม่ได้เป็นหินเมื่อวานเดินป่าทางวิ่งเขามาค่ะ
<laughs> เดี๋ยวพยายามบนเวทีนะเดี๋ยวรอฟัง
ว่าจะพาไปเดินป่าบวควันนี้เราจะไปเดินป่าบวคกันอีกนะคะ
นี่นอนหลับไปอย่างมีความสุข กลุ่มนี้เน้นแสงและเงานะครับ มีสีให้ใช้ไม่ใช้นะครับกลุ่มนี้ <laughs> เรามีหน้าที่ก่อกวนนะครับ <laughs> อันนี้ไม่น่าเชื่อหน้าตาแบบนี้นะครับม.6 แล้วครับ ให้เดียลองอธิบายดิแนวคิดแรงบันดาลใจรูปภาพ
ตอนนี้เหลือเวลาอีก 5 นาทีนะคะ
<laughs> ยังไม่กวนว่าต่อ
อีก 5 นาทีนะคะ รวมเป็น 10 นาทีนะคะ ตอนนี้
เตรียมคนนำเสนอด้วยนะ
น้องๆอย่าลืมซ้อม present นะ
ซ้อม present ด้วย
เราจะ present กันด้วยนะคะสรุปกิจกรรมแล้วก็ตามด้วยภาพวาดนะคะ
มาเซเลบกลุ่มนี้บ้างเซเลบ บรรยายเลยครับเอาเซเลบมาก่อนเลยเสียงมาก่อนเลย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพวกเราจะมาบรรยาย
พูดคนเดียวพอ โอเค
STEM นะคะพวกเรา
สีเขียวหน่อยนะคะดูก็รู้ใครจะชนะตั้งแต่ตรงนี้นะคะ ไม่อยากพูดเยอะหรอกค่ะเจ็บคอแล้วพูด
โอ้ยให้คนอื่นพูดบ้าง
ตลกมาก
โอ้ย คนนี้กรีดดังมาก ไม่ได้ถ่ายรูปอธิบายดิ
อันนี้นะคะก็จะเป็น
อ้าว
ของพี่ม.6 นะคะ
แย่งกันเลยนะครับ
อันนี้นะคะ
สาบานได้ว่าเป็นฝีมือม.6
ที่เราได้เรียนรู้ค่ะ อันนี้คืออะไรคะแผงโซลาร์เซลล์อันนี้คือบ้านอันนี้คือไฟอันนี้คือนกอันนี้คือเครื่องบินแรกอันนี้คือแสดงไว้บางอย่างค่ะ
อ๋อมาเต็มเลยมาครบเลย อ๋อเดี๋ยวรอฟังเวอร์ชันเต็มนะ
จำล็อกมานะคะ
ควรมีส่วนร่วมนะครับ มีการช่วยกันระบายสีออกแบบ สวย มันจะเละหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้มันเริ่มมีลวดลายแล้วนะ มีปีกแล้ว
เป็นแรงเงาไล่สี
ปลาโลมาผสมกับนกใช่ไหม
ไม่นกกระเต็น นกกระเต็นนก
กูบอกตัวอ๋อ มีอ้างอิงด้วย
คือมันเอาไปทำรถไฟค่ะ เป็นต้นแบบของรถไฟ
จริงเหรอ
พุ่งเร็ว รถไฟวิ่งเร็วอ่ะที่หน้าแหลมๆ
มีไลฟ์ไว้เพื่อเป็นความทรงจำนะครับไลฟ์ผ่าน YouTube นะครับ ช่อง physics kroosunday ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องนี้จะเป็นช่อง กิจกรรมการเรียนการสอนนะครับ ก็ พอดีแอดมินเป็นครูโรงเรียนประสาทวิทยาคารมา 22 ปีแล้วนะครับ กิจกรรมก็จะเป็นกิจกรรมของโรงเรียนที่เป็นสร้างสรรค์เป็นการแสดงนะครับ ติดตามได้นะครับ ตอนนี้ลงคลิปไปแล้วประมาณเกือบ 4,000 คลิปแล้วนะครับ 3,000 กว่าคลิป ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ สวยค่ะ มาดูความคืบหน้า 5 นาทีผ่านไปสวยขึ้นนิดนึง
ว่าควรที่จะพาไป ไหน
ร้านของฝากเฉยๆจะไปไหนจะไปเที่ยวรอบต่อไปต้องไปเตรียมอ่านหนังสือสอบ
ไม่อ่านไม่มีความรู้
นี่คือศิลปะนะครับ เกิดจากความร่วมมือ
ศิลปะค่ะปออะปะค่ะโดปอเออเปอค่ะ
ศิลปะจริงๆ ใช่ไหม ไม่ตอบ
ศิลปะไม่มีผิดไม่มีถูก อยากไประบายฝั่งนู้นอ่ะไม่ช่วยระบายไหม
อ้าวใครไม่มีส่วนร่วมนะ ระวัง จะเสียดายนะ เอาไลฟ์นี้จะอยู่ในความทรงจำถ้าไม่โดนลบนะครับ ขอบคุณเพลงประกอบนะครับ YouTube จัด รายได้ให้เขาไปเลยนะครับ <laughs> เราต้องการในความทรงจำเราไม่ต้องการรายได้ ขอบคุณท่านผู้ชมหนึ่งท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ มีคอมเมนต์มาด้วยนะครับ
เพราะว่าเป็น
อันนี้เป็นเด็กม.3 ม.6 นะครับ เป็นคล้ายๆว่าสรุปว่า 2-3 วันที่เข้าค่ายมานะครับ ที่เรียน นี่ผมแนะนำเลยนะ ค่ายซับใต้แคมป์นี้ดีมากนะครับ เขารับจัดค่าย STEM ก็ตั้งแต่เด็กป.2 เป็นต้นไปนะครับ มหาลัยก็มี ที่นี่ผมมา 3 ปีแล้วนะครับ จุดเด่นก็จะเป็นเรื่องของอาหาร ก็วิทยากรไปกันเอง แล้วก็กิจกรรมต่อเนื่องมาก เราวนมาดูหนอนนะครับ เรามาดูสุดหล่อโดเรมอนแมนของเราโดเรมอนแมนของเรา อธิบายหน่อยภาพนี้เป็นยังไง แรงบันดาลใจจาก
จาก
คนนี้ตอบ
การลำเลียงน้ำของการลำเลียงอาหารของพืชค่ะมันเป็นท่อลำเลียงโดยเราใช้หนอนเนี่ยมาเป็นตัวอย่างโมเดลของเราเพราะว่าหนอนมันสามารถเดินทางไปได้ไกลไปได้ถึงทุกที่ทุกทาง
สงสัยครูจะแก่แล้ว
และท่อลำเลียงของอาหาร
ฟังไม่เข้าใจว่ะ
ท่อลำเลียงของต้นไม้น่ะครูฟังก่อนท่อลำเลียงของต้นไม้น่ะมันก็เหมือนเป็นตัวช่วยค้ำจุนต้นไม้ต้นไม้เปรียบเสมือนประเทศเหมือนโลก
หนอนมันเกี่ยวอะไรกันล่ะ โอ้พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเราฟังมันเป็นเอานี่พูดอย่าพูดอย่าพูด
ไม่มีอะไร
นี่น่าเหมือน
ไอ้พวกน่ารัก
โอ้แย่งกันพูดมากเลย ระบายต่อไปจะไม่เสร็จพี่อุตส่าห์ต่อเวลาให้แล้ว5 นาที พรุ่งนี้ว่างงานบอกเดินไปเดินมา เกือบเสร็จแล้ว ปาก อ๋อมีครูเชนถ่ายรูปให้นะครับ สวยมากเลย เอ๊ถ่ายรูปด้วย ถ่ายรูปนะไม่ต้องถ่ายวิดีโอ โอเคครับ เริ่มสวยแล้วครับเริ่มเป็นรูปร่างแล้ว ผลงานการช่วยกันละเลง
สวยมากเลย
อ๋อคุณคุยนี่เองถ่ายรูปมา
อย่าลืมซ้อม present นะคะตอนนี้นะคะให้ครูสีนะคะเริ่มซ้อม present ได้เลย
ถ่ายคุณเปิ้ลหน่อย เดี๋ยวพบกันใหม่ EP 2 นะครับตอนเด็ก present เดี๋ยวผมจะไลฟ์ผ่าน YouTube นี่แหละขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ
ขณะนี้เหลือเวลาอีก2 นาทีนะคะ2